สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกินกับคนสุพรรณครับ ต้มเค็มปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน8ตัวครับ เครื่องก็มี ขิง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยเม็ดครับ แล้วก็ อ้อยครับ เดี๋ยวเริ่มทำเลยครับ อ้อยปอกเปลือกผ่าซีกครับ เอารองที่ก้นหม้อนะครับ ไม่ให้ปลามันติด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลาตะเพียนลงเลยครับ แล้วก็ตามด้วย ขิงครับ ขิงนี่ประมาณ1หัวครับ ตะไคร้2ต้นครับ ต้นไม่ใหญ่ หอมแดง 5หัวครับ ผ่าครึ่ง กระเทียมครับ ไม่ต้องปอกล้างน้ำ เป็นกีบครับ1หัว ข่า นิดหน่อยครับ แค่นี้ครับ ใบมะกรูด4ใบครับ พริกไทยเดี๋ยวต้องเอาไปตำนะครับ แล้วค่อยเอามาใส่ พริกไทย1ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็ วางอีกครับ วางอ้อยครับ แล้วก็ตามด้วยปลาครับ แล้วก็วางอ้อยครับ แล้วปลาวางครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำต้มเค็มกันครับ ก็มีมะขามเปียก2ฝัก น้ำตาลมะพร้าว ใส่เลยครับ2ทัพพี เกลือเม็ดครับ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันครับให้มันละลาย ได้น้ำที่น้ำต้มเค็มแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาปลาตะเพียนที่เราทำไว้ตั้งไฟเลยครับ แล้วก็เทน้ำที่เราผสมนะครับลงไปเลย น้ำก็ใช้2ลิตรนะครับเสร็จเรียบร้อยก็พริกไทยครับ1ช้อนโต๊ะที่เราตำไว้ครับโรยครับ แล้วก็ตามด้วยมะละกอครับจะได้ทำให้เปื่อยง่าย ใช้สับปะรดก็ได้นะครับ แต่มะละกอเปื่อยเร็วเปื่อยดี ต้มไก่ต้มอะไรก็ใช้ได้ปิดฝาเลยครับ เตาถ่านตั้งอ่อนๆครับไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป6ชั่วโมงแล้วครับ โอ้โหระอุดีจังเลยครับ ตอนนี้น้ำก็งวดลงไปแล้วครับ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักพักครับ ให้ไฟมันมอดก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเปื่อยไหม ตอนนี้น้ำก็งวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผ่านไป7 ชั่วโมง นี่ครับ ปลาตะเพียนต้มเค็ม น่าทานมากเลยครับ ก้างเปื่อยๆ เดี๋ยวไปฝากป้าด้วยครับ ป้าแถวบ้าน คนแก่ก็ชอบทานกัน
นั่งก็โอ๊ย
เอาเลย เดี๋ยวไปบ้านป้าอาบอีก
ทำอะไรทำได้กิน
ปลาตะเพียนต้มเค็ม
อ๋อเมื่อเช้าเหรอ
ใช่
ซื้อไว้กี่ตัว
<laughs>
เอามาลูกสาวมาให้ป้าก็ซื้อไว้
สี่ถุง ทำบะล่ะได้ต้มเค็มบะล่ะ
เออ โอ้โหจริงแล้วไอ้ไม้นั่นมันลูก
ไม้อะไร
ตอกปลาเหรอลูกอ้ามอะไรเขาทำอะไร อ๋อ
ปลาตะเพียนต้มเค็ม
อ๋อขอบคุณมากเลย
กินนะ
เออไม่กินไม่กินอย่าไปนะ
<laughs> ขอบคุณครับ แม่ชิมครับ พอดีไหม อร่อยนะ ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ ใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ